อิมจับทำสัญญาปีศาจมันอาจจะไม่ไร้เทียมทานขนาดนั้นแต่อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษที่สามารถต่อต้านและไม่กลายเป็นปีศาจได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนนะครับว่าสำหรับมังงะวันพีชในตอนล่าสุดนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่ยังโคตรพีคโคตรเดือดสมการรอคอยของแท้แน่นอนนะครับเพราะเราได้เห็นนะครับว่าเหล่าบรรดาหกตำนานนะพยายามเลยที่จะรุมนะครับทางด้านของอิมแต่ปรากฏว่านะครับก็ไม่สามารถทำอะไรอิมได้และประเด็นที่มันน่าสนใจมากที่สุดเลยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็เป็นไปตามทฤษฎีที่เรานั้นเคยพูดไปนะครับว่ามีโอกาสสูงเลยล่ะที่ร็อคดีซีเบคนะครับหรือเดวี่ดีซีเบคนั้นจะถูกเปลี่ยนนะครับให้กลายเป็นปีศาจนะครับด้วยท่าไม้ตายของพี่อิมของเราเนี่ยอย่างโดมิริเวอร์ซี่และในท้ายที่สุดแล้วนะครับทางด้านของร็อคนั้นก็ได้กลายเป็นปีศาจอย่างที่เราได้เห็นแล้วนะครับประเด็นที่น่าสนใจในคลิปนี้นะครับคือไอ้พลังเนี่ยไอ้การจับคนให้กลายเป็นปีศาจของอิมนั้นถ้าหากนับเป็นพลังนะครับว่าขี้โกงไหมแน่นอนว่าเป็นหนึ่งพลังนะครับที่ผมยกให้เป็นตัวขี้โกงนะครับอันดับต้นๆหรือมากที่สุดในเรื่องวันพีชเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูวันพีชมาอ่านวันพีชมาไอเนี่ยแหละคือพลังนะครับที่แม่งโคตรของมหาโคตรขี้โกงที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็นมาแต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้พลังนี้มันจะดูโกงมากแค่ไหนนะครับโดยส่วนตัวผมเชื่อว่านะครับมันต้องมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่จะสามารถแก้ไขนะครับไอความสามารถพลังนี้ได้ไม่อย่างนั้นนะครับมันก็โกงเกินนะครับคือมันโกงเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยเห็นหน้าใครนะครับพี่อิมของเราก็จับมาเป็นสัญญาปีศาจกลายเป็นลูกน้องตัวเองหมดเลยเนี่ยอันนี้ผมว่านะครับเป็นอะไรที่มันโกงเกินแล้วก็ยากด้วยจึงทำให้คลิปนี้เราก็เลยมาพูดกันว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าที่น่าจะเป็นนะครับคือเป็นทฤษฎีหรือว่าเอ้ยเป็นเงื่อนไขนี้หรือเปล่าจึงจะสามารถจับคนคนนั้นเป็นปีศาจได้และมันจะต้องแก้ไขด้วยยังไงวันนี้เราก็เลยจะมาพูดจัดเต็มเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับสำหรับท่านี้ที่อิมนะครับจับคนมาเป็นปีศาจนั้นจะเรียกว่าโดมิริเวอร์ซี่หรือชื่อท่านะครับอย่างพลิกเงาบงการร่างนะครับซึ่งถ้าหากแบบว่าอับตรงตัวเลยนะครับก็คือเป็นการพลิกนะครับคนคนหนึ่งนั้นนะครับให้กลายมาเป็นบุคคลนะครับที่ตนเองนั้นสามารถควบคุมได้นะครับก็เหมือนนะครับดอลลี่โบกี้นะครับที่เป็นปีศาจนั่นแหละตามคำสั่งของอิมนะครับโดยตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรมากน้อยมากแค่ไหนนะครับที่จะสามารถนะครับจับคนคนหนึ่งนั้นมาเป็นปีศาจได้นะครับหรือมีเงื่อนไขอะไรนะครับที่สามารถแหกสิ่งสิ่งนี้ได้ซึ่งถ้าดูจากพลังในตอนนี้โคตรของโคตรแม่มขี้โกงเลยแต่ผมนั้นเชื่อโดยส่วนตัวว่าไอ้พลังนี้เนี่ยสุดท้ายต่อให้แกร่งต่อให้เก่งมากแค่ไหนมันต้องมีจุดอ่อนของมันนะครับหรือมันต้องมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้พลังนี้นั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ กับบางคนได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับทุกคนสิซึ่งแง่มุมแรกที่น่าสนใจเลยถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับอ่าอย่างเช่นในเหตุการณ์ปัจจุบันที่ทางด้านของอิมนั้นเนี่ยก็คือจับดอลลี่โบรกี้และเหล่าบรรดาคนยักษ์นั้นนะครับให้กลายเป็นปีศาจมันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับแหมมันดูเจาะจงเกินไปหรือเปล่ากับการที่อิมนั้นบุกมาที่เอลบาฟและก็จับให้ผู้คนในเอลบาฟนั้นเนี่ยกลายเป็นปีศาจหมดเลยซึ่งเป็นคนยักษ์ก็คือเป็นคนของเผ่าพันธุ์เดียวกันและพวกนี้ก็ดันอยู่ในบ้านเกิดของตนเองและตัดเหตุการณ์ตัดฉับไปนะครับในการย้อนอดีตด้วยเช่นกันซึ่งอันนี้นะครับก็ไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือความตั้งใจของอาจารย์โอดะหรือไม่นะครับที่ให้คนในตระกูลเดวี่เท่านั้นที่ในตอนนี้กลายเป็นปีศาจหากเราดูนะในการย้อนอดีตก๊อดวัลเล่มีเพียงแค่ตระกูลเดวี่เท่านั้นนะครับที่กลายเป็นปีศาจและก็ไล่ล่าผู้คนซึ่งมันดันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยนะครับกับเหตุการณ์ในเอลบัฟคือคนตระกูลเดวี่นั้นอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองหรือว่านะครับไอ้ท่าโดมิริเวอร์ซี่นั้นจะเป็นท่าที่สามารถใช้ได้กับบุคคลที่อยู่ในบ้านเกิดของตนเองหรือเปล่าซึ่งถ้าหากนะครับเป็นเงื่อนไขนี้จริงๆนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็ขี้โกงประมาณนึงแต่มันก็ยังเป็นลู่ทางหนึ่งไงที่ทำให้เราได้เห็นว่านะครับอ้าวในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ยังไม่สามารถนะครับทำให้ผู้คนนั้นกลายเป็นปีศาจได้ทุกคนซึ่งถ้าเป็นปีศาจได้ทุกคนอันนั้นนะผมว่าโกงไปนะครับและเท่ากับว่าอ้าวอย่างเงี้ยสมมุตินะพวกพระเอกนะครับพวกลูฟี่กลุ่มหมวกฟางไปต่อสู้บางคนกลายเป็นปีศาจอ้าวมันก็เจ๊งไปเลยสินะครับซึ่งไอ้นี่ผมมองว่าถ้าเป็นตามเงื่อนไขนี้จริงๆผมว่า make sense พอสมควรเลยนะครับแต่ต้องย้ำว่านี่ยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเพราะอย่างที่พูดว่าบางทีแล้วมันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะครับที่เป็นคนของตระกูลเดวี่ที่จะต้องเป็นปีศาจนะครับด้วยเงื่อนไขนะครับความที่เป็นอยู่บ้านเกิดของตนเองหรือแม้กระทั่งนะครับคนยักษ์ในเอลบัฟซึ่งจริงมันก็มีจุดหนึ่งละกันลืมพูดเลยนะครับเป็นจุดที่ตั้งข้อสังเกตได้เลยนะครับเพราะเหตุการณ์เนี่ยที่ร็อกบุกไปนะครับที่ห้องบุปผาคือจริงๆนะถ้าอิมนั้นสามารถใช้นะครับโดมิริเวอร์ซี่ทำให้ทางด้านของร็อกนั้นกลายเป็นปีศาจได้ทำไมไม่เลือกทำณตรงนั้นไปเลยล่ะก็สามารถจัดการร็อกได้แล้วนะครับบุคคลที่บังอาจบุกเข้ามาในดินแดนของอิมแต่ที่อิมไม่ทำในตอนนั้นหรืออาจจะเป็นเพราะเงื่อนไขนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะผมว่ามันก็แอบเข้าเขาอยู่นะและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือแน่นอนว่าในเหตุการณ์ศึกสุดท้ายนั้นเรานั้นก็คงเดาไม่ยากหรอกว่าศึกที่จะต่อสู้นั้นเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่ไหนน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวเท่ากับว่านะครับหากอิมนั้นต้องการสร้างกองทัพที่มันยิ่งใหญ่ของตนเองจริงๆก็ง่ายๆเลยสินะครับก็เอาเหล่าห้าผู้เฒ่านะครับภาคีสวินเทพหรือนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าคนอื่นนั้นจับให้กลายเป็นปีศาจให้หมดเลยในเมื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวนั้นมันจะต้องเป็นนะครับบ้านเกิดของไอ้เจ้าพวกนี้นะครับเท่ากับว่าอิมนั้นก็สามารถสร้างกองทัพปีศาจในการต่อสู้กับบุคคลที่ต้องการบุกเข้ามาในการต่อกรกับพวกตนเองได้ซึ่งแบบนี้นะครับเออผมว่าจะทำให้ฝั่งของอิมนั้นยิ่งดูแข็งแกร่งไปอีกยิ่งดูเป็นปีศาจมากขึ้นไปกว่าเดิมเพราะอย่างที่เราเห็นว่านะครับพอนะครับถูกจับเป็นปีศาจปั๊บนอกจากมีความเป็นอมตะแล้วความแข็งแกร่งนั้นยังทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับเท่ากับว่าอิมนั้นจะได้กองทัพขนาดใหญ่ที่สามารถครองโลกได้ตามที่ตนเองนั้นต้องการหรือจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้นะครับอีกทฤษฎีหนึ่งที่ว่านะครับหรือว่าคนที่จะถูกอิมนั้นจับเป็นปีศาจได้ จะต้องเป็นบุคคลที่ถูกอิมนั้นปั่นหัวเป็นบุคคลนะครับที่มีสภาวะจิตใจเนี่ยที่มันไม่นิ่งนะครับเพราะอย่างเหตุการณ์ที่ร็อกนั้นเนี่ยโกรธอิมเป็นฟืนเป็นไฟแล้วก็ตีนะครับฟันเท่าไหร่อิมก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็ถูกอิมนั้นจ้วงเข้าไปนะครับกลายเป็นลูกชิ้นเสียบไม้เนี่ยเหตุการณ์นี้นั้นนะครับทำให้ร็อกนั้นก็หัวร้อนแล้วและยังมาขู่อีกว่านะครับจะจัดการลูกและเมียของเขาหลังจากนั้นร็อกก็ถูกจับทำสัญญาปีศาจในทันทีนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจด้วยเช่นกันว่าเพราะว่าสภาวะจิตใจของร็อกนั้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าจึงทำให้เขานั้นนะครับไม่สามารถนะครับจะขัดขืนในการเป็นปีศาจนะครับและคำมั่นสัญญาที่อิมนั้นได้ทำการสั่งการลงมาได้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแง่มุมก็ได้นะครับที่ว่าทำไมการร็อกนั้นนะครับถึงได้กลายเป็นปีศาจนะครับและท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเป็นไปตามนะครับตำนานที่มีการพูดกันว่าการ์ปร่วมมือกับโรเจอร์ในการจัดการนะครับในตัวของร็อคดีซีเบคเพียงแค่ว่านะครับพี่เซงโงคุของเรานั้นแอบบิดเบือนนะครับข้อมูลความเป็นจริงเล็กน้อยเท่านั้นจริงๆไม่เล็กน้อยแหละบิดเบือนไปเยอะเลยด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าสรุปแล้วไอ้สัญญาปีศาจนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าไอ้เงื่อนไขเนี่ยไม่น่าจะทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่อย่างนั้นก็โกงเกินไปและมันก็คงจะมีเงื่อนไขด้วยเช่นกันในการนะครับที่ทำให้คนคนนั้นกลับมาเป็นแบบเดิมได้นะครับคือถ้าเราดูวันพีชมาเนี่ยด้วยความสามารถและกันแล้วไม่รู้นะว่าความสามารถของอิมนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าความสามารถพลังผลปีศาจหรือเปล่านะครับคือผมแอบเชียร์ไปว่าเป็นความสามารถนะครับที่คล้ายพลังผลปีศาจอะแต่เป็นดั้งเดิมที่ไม่ได้กินแต่เป็นว่านะครับทุกพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชต่อให้แกร่งต่อให้ขี้โกงแค่ไหนมันจะมีจุดอ่อนของมันอยู่นะครับซึ่งจุดอ่อนนั้นอยู่ที่ว่าจะสามารถหาเจอหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับไอโรมิริเวอร์ซี่ที่เป็นท่านี้ของอิมนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่สามารถจัดการมันได้นะครับและแบบนั้นอาจจะเป็นลู่ทางที่สำคัญเลยด้วยซ้ำที่ลูฟี่หมวกฟางนั้นจะได้ต่อสู้ในอนาคตนะครับเพราะตอนนี้มันก็เป็นพลังที่น่ากลัวเพราะมันเพิ่มพูนความสามารถของคนคนหนึ่งไปในระดับสูงและอาจจะทำให้คนคนหนึ่งนั้นไร้จิตสำนึกของตนเองนะครับจนสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เราก็ต้องมารอดูว่าเราจะเสียน้ำตานะครับกับเหตุการณ์ก๊อดวัลเล่มากกว่านี้หรือไม่นะครับเพราะอาจจะต้องเสียน้ำตาเยอะเลยล่ะกับเหตุการณ์อันน่าสลดใจนะครับของร็อกและก็ครอบครัวของเขาการที่หนวดดำรอดชีวิตได้นั้นมันต้องมีเงื่อนงำบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะครับไม่รู้จะเป็นเงื่อนงำหรือเงื่อนงำนะแต่นะครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยด้วยซ้ำของโลกวันพีชนะครับอาจจะมีการเปิดเผยหวังว่าอาจารย์โอดานั้นจะไม่ตัดใหม่การปัจจุบันนะซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจุดตัวแปรที่สำคัญของเรื่องวันพีชไปตลอดกาลเลยด้วยซ้ำและทุกคนคิดอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าสัญญาปีศาจนี้นะครับโดมิริเวอร์ซี่นั้นเนี่ยมันนะครับมีเงื่อนไขอย่างอื่นหรือเปล่าที่จะทำให้คนคนหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือไม่สามารถนะครับจะถูกจับให้เป็นปีศาจได้หรือสามารถต่อต้านได้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยและอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะครับจัดให้ตามคำขอทุกคำขอ